ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาพาทุกคนนะคะมาดู แนวจัดสวนนะคะจัด จัดสวนแบบว่าใช้ต้นไม้นะคะใช้ดอกไม้ต้นไม้แบบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ตรงนี้นะคะที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์นะคะเขาจัดสวนแบบสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คือคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะก็จะมี
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นของคณะ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ปทุมธานีนั่นเองนะคะ มาดูส่วนที่คณะของเขาจัดนะคะ
เพราะว่าสวยมาก
นี่ทำตีคู่ไปด้วยนะคะ
มาก
ต้นเฟื่องฟ้าดอกสีสวยนี่นะคะแล้วก็เป็นต้นแบบเขาทำตัดเป็นเรียบๆนะคะก็คือ
น่ารัก มี ดอกไม้อันนี้ก็คือ
ต้นต่ำๆแบบนี้นะคะ
ต้นเฟื่องฟ้าเนาะ
ปลูกในกระถางนะคะในบล็อกๆนะคะ
แนวรั้วนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะทำเป็นแบบว่าตัดแต่งนะคะให้เป็นทรงต่ำนะคะ
แล้วก็ปลูกอันนี้ก็คือปลูกใส่ แล้วก็ข้างในก็
แล้วก็ออกดอกสวยงามนะคะข้างในก็จะมีต้นไทรประดับนะคะที่ตัดแต่งเป็นรูปทรงนะคะสวยงามทีเดียวนะคะ
ต้นสวย
ตัดกับสีของเฟื่องฟ้านะคะสีเขียวกับ สีดอกไม้นะคะทำให้ดูสดชื่นสบายตามากๆเลยนะคะข้างหน้าก็จะมีกังหันที่ทางคณะเขาทำไว้นะคะแล้วก็มีโซลาร์เซลล์นะคะ
ดูดู สวย เสียว นี่ นี่ สวยมาก
สนามหญ้านะคะที่เวลามาทีไรนะคะแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะแต่ละจุดของที่นี่นะคะเขาก็จะตัดจัดแต่ง แต่ละจุดเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ
ชอบสีสันของดอก ดอกเฟื่องฟ้านะคะอันนี้
ข้างหน้าก็จะมีโอ่งนะคะเรียงรายแล้วก็
ชอบ
ปลูกด้วยต้น
มีโอ่งด้วย
พุทธสุประโชคนั่นเองแล้วก็ตัดแต่งให้สวยงามเนาะสองข้างขนาบข้างเนี่ยคือจะเป็นต้นเฟื่องฟ้านะคะแล้วก็ ใส่ประดับที่ตัดแต่งนั่นเองนะคะทำให้ดูสวยงามเป็นระเบียบน่ารักมากๆเลยนะคะ
แนวต้นไม้แบบนี้นะคะ สวนเล็กๆ อันนี้บรรยากาศดีอันนี้ต้น เหลืองปรีดียาธรนะคะเนี่ย เนาะก็เป็นแนวจัดสวนนะคะแนวจัดสวนหย่อมเล็กๆนะคะน่ารักน่ารัก ยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับ วิธีการนะคะไอเดียในการจัดสวนนะคะด้วยดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็มีไทรประดับนะคะ ที่แบบทำให้แบบว่าสวนหย่อมดูสวยงามนะคะอันนี้ก็จะเป็นด้านนอกออกมานะคะถ้าเรามองข้างในนะก็จะสวยมากเลยนะคะ ก็มาส่งต่อไอเดียนะคะการจัดสวนแบบน่ารักน่ารักนะคะ ง่ายๆนะคะให้กับเพื่อนๆเนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะคะวันนี้มาออกกำลังกายเนาะก็ได้ พบเจอสวนสวยๆนะคะก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆนั่นเองนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ